ศูนย์สถานศึกษาพอเพียง มูลนิธิยุวสถิรคุณ ตระหนักถึงความสำคัญของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นรากฐานสำคัญในการดำรงชีวิตของนักเรียน จึงได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้นักเรียนจากโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สถานศึกษาพอเพียง ในโครงการค่ายนักเรียนแกนนำพอเพียง เรียนรู้การพัฒนาตามแนวพระราชดำริ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ศูนย์การพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร จำนวนสองรุ่น เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อสร้างวิทยากรนักเรียนแกนนำพอเพียงแบบอย่าง ซึ่งจะก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการขยายผลการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงในวงกว้างต่อไป ในครั้งนี้เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการ ค่ายนักเรียนแกนนำพอเพียงเรียนรู้การพัฒนาตามแนวพระราชดำริทั้งสองรุ่น โดยรุ่นที่หนึ่งมีครูแกนนำจำนวน เก้า คน ครูหัวหน้าวิชาการและครูกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน สิบสี่ คน นักเรียนแกนนำจำนวน สิบสี่ คน และนักเรียนใหม่เข้าค่ายจำนวน หกสิบ คน รวมทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด คน รุ่นที่สองมีครูแกนนำจำนวน เจ็ด คน ครูหัวหน้าวิชาการและครูกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน สิบสี่ คน นักเรียนแกนนำจำนวน สิบแปด คน และนักเรียนเข้าค่ายใหม่จำนวน หกสิบสอง คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเอ็ด คน โดยตลอดการอบรมจำนวน สี่ วัน สาม คืน นักเรียนผู้เข้าร่วมอบรมได้เรียนรู้บ้านของพ่องานของแม่ ตามฐานการเรียนรู้ต่างๆ ได้แก่ ฐานเกษตรผสมผสาน ฐานสายธารแห่งชีวิตและพันธุกรรมพืช ฐานการจัดการดินเค็มเพื่อการปลูกข้าว ฐานการประมง ฐานปศุสัตว์ และฐานเพาะเห็ดเศรษฐกิจ ผู้เข้าอบรมได้ฝึกคิดฝึกปฏิบัติ ได้ศึกษาเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริและหลักการทรงงาน เกิดความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจน ได้เห็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถนำไปขยายผลการจัดกิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี รวมถึงขยายผลสร้างพลังเครือข่ายการเรียนรู้สู่สถานศึกษาพอเพียงทั่วไปได้เพิ่มมากขึ้น
หลวงพ่อหลวงท่านทรงงานหนัก แม้เวลาพัก แทบจะไม่มีเหมือนใคร
ให้เรารักกัน ให้เราเข้าใจกัน และยิ่งไปกว่านั้นจะหล่อเป้าให้เราได้ ซาบซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานแนวพระราชดำริเยอะแยะมากมายให้กับพวกเรา ที่จะน้อมเกล้าน้อมตอบสนองแต่ก็ไม่ใช่คนที่จะร่ำรวย
ต่างๆ เช่น การเลี้ยงปลา ได้ความรู้ในฐานประมง เช่น การให้อาหารปลา และการขยายพันธุ์ปลา ได้ความรู้ในฐานเกษตรผสมผสาน เช่น การจัด สรรพื้นที่
เออสำหรับตัวแพทเองนะคะคำว่าพอเพียงคือเราอยู่ในจุดกึ่งกลาง เราจะไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาในที่นี้หมายถึงว่าเราจะอยู่บนความพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่สุดโต่งไม่โลภแล้วก็อย่างการมาเข้าค่ายแห่งเนี้ยจำนวนนักเรียนก็มีมากเพราะฉะนั้นแล้วการแบ่งกลุ่มในการทำกิจกรรมแต่ละครั้ง เราก็ต้องแบ่งให้ถูกกับคำว่าพอดี